วิ่ง Grab 3 ชั่วโมง ตั้งแต่ตอนช่วงเย็นหลังเลิกงาน จะได้เงินเท่าไหร่ และจะใช้ไฟไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับรถไฟฟ้าที่เอามาวิ่ง Grab นะครับ ชาร์จเลยแล้วก็วิ่งเลย เดี๋ยวเรามาทำให้ดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ตั้งแต่ตอนช่วงประมาณช่วงเย็นนะครับ ถึงกี่โมงนะครับ เราจะได้เงินเท่าไหร่นะครับ แล้วใช้ไฟเท่าไหร่ไปติดตามชมครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับวันนี้นะครับปกติ ผมก็จะเลิกงานประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะมีเวลาที่จะชาร์จแบตเตอรี่รถนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องชาร์จเนี่ยที่เป็นตัวชาร์จเร็วแบบ DC เนี่ยนะครับจะอยู่ปากซอยที่ทำงานพอดีเลย แล้วก็ที่ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นตลาดหรือเป็นเอเวนิวเล็กๆนะครับ ก็จะสามารถ แวะทานอาหารได้นะครับ แล้วก็มีที่ล้างรถนะครับ หลังจากล้างรถเสร็จนะครับ เราก็จะ มาชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ก็จะใช้เวลาชาร์จประมาณ 20 นาทีนะครับ เราก็จะได้แบตเตอรี่ใช้อยู่ประมาณ 95% นะครับ ที่ชาร์จเต็มนะครับ แต่ว่าขอโทษทีว่าผม ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ ก็ เอาเป็นว่าชาร์จได้ 95% นะครับ หลังจากที่ เราได้ชาร์จเสร็จแล้วนะครับ ผมจะสตาร์ทรถครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ ตัว หน้าจอของ mg ep นะครับ จะมีประวัตินะครับ ตั้งแต่การทำงานของ เลขกิโลนะครับ แล้วก็ ใช้เวลาไปเท่าไหร่หลังจากสตาร์ทครั้งนั้นนะครับ แล้วก็ ใช้ ระยะทางวิ่งไปเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าการวิ่งนะครับ วันนี้จะเป็นยังไงนะครับ ใน 3 ชั่วโมง นะครับ หลังจากเลิกงานนะครับ 3 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมจะมารายงานให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็อาจจะไม่ได้มีรายละเอียดให้ดู แต่ว่าผมจะสรุปให้ฟังนะครับอันนี้ผมวิ่งไปทั้งหมดนะครับ 3 ชั่วโมงนะครับ ได้งานไปทั้งหมด 4 งานนะครับ โดยงานแรกเนี่ย ก็จะ เข้าที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ งานแรกนะครับได้ลูกค้ามาที่อ่อนนุชนะครับ ก็ซึ่งไม่ไกลมากนะครับ แล้วก็เราก็ไม่ได้ใช้ความเร็วอะไรมากมายนะครับ มีเข้ามอเตอร์เวย์นิดหน่อยนะครับ ส่วนงานที่2นะครับ ก็จากอ่อนนุชนะครับ มาที่ ร้านสำราญเรืองใจนะครับ ที่อยู่ที่หลังเซ็นทรัลบางนานะครับ แล้วก็ อีกงานหนึ่งนะครับ ก็ได้งานจากเซ็นทรัลบางนาเลยครับ กลับมาที่อุดมสุขอีกรอบนะครับ เป็นอุดมสุข 29 นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะได้ลูกค้าจาก ซอยลาซานนะครับ ซึ่งวิ่งไปก็ใช้ ระยะทางประมาณเกือบ 4 กิโลเลยนะครับ วิ่งไปรับนะครับ ลูกค้าก็ เรียกมาที่เมเจอร์รัชโยธินนะครับ หลังจากการวิ่งทั้งหมดนะครับใน 4 งานนี้นะครับ เราก็จะใช้เวลาไป 3 ชั่วโมงพอดีเลย นะครับ เราก็มาดูกันนะครับ ก็ หลังจากที่วิ่งนะครับ ไฟฟ้านะครับเราใช้ไป 20% นะครับ จาก 95 นะครับ ส่วนระยะทางนะครับ เราก็วิ่งไปเกือบ 90 กิโลเมตรนะครับ ครับผม ในส่วนของตัวงานทั้งหมดนะครับ ที่เราวิ่งเป็น Grab Car ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่า Grab Premium เราไม่ได้แล้วนะครับ mg ep นะครับ ก็จะได้ยอดเงินทั้งหมดนะครับ 3 ชั่วโมงนะครับ เป็น 682 บาทนะครับ ส่วนมีเพิ่มเล็กน้อยนะครับ ก็คือได้ทิปครับ 20 บาทนะครับ ส่วน ในช่วงที่ในการที่วิ่งนะครับ ก็ค่อนข้างจะมีการวิ่งในเมืองเยอะนะครับ แล้วก็จะมีรถติดนะครับ เราก็จะได้ค่า intensive เพิ่มนะครับ ครั้งนี้มี การเก็บเพชรขั้นต่ำคือ 10 เพชรนะครับ ผมเก็บเพชรได้ 14 เพชรนะครับ ก็จะได้เพชรขั้นแรกนะครับ ก็จะได้ เงินพิเศษอีก 50 บาทนะครับ ก็รวมจาก
Wow.
682 บาทนะครับ บวกค่าทิป 20 บาทนะครับ แล้วก็บวกค่า Intensive หรือค่ารางวัลพิเศษนะครับ อีก 50 บาทนะครับ ทั้งหมดนะครับ รายได้หลังจากการวิ่ง Grab นะครับ 3 ชั่วโมงหลังเลิกงานนะครับ ตั้งแต่ประมาณช่วง 1 ทุ่มนะครับ ถึงเวลานี้ก็ประมาณ 3 ทุ่ม กว่าๆนะครับ ที่กำลังทำคลิปอยู่นี้นะครับ ก็จะได้เงินไปทั้งหมดนะครับ รวมทั้งหมดแล้ว 752 บาทนะครับ ค่าไฟฟ้าใช้นะครับ ด้วยความที่ผมอาจจะชาร์จ ผ่านตู้ DC ตลอดนะครับ ซึ่งคำนวณมาทั้งหมดนะครับ ปกติรถผมเนี่ยจะใช้อยู่ประมาณกิโลเมตรละ 1 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคร่าวๆนะครับ ก็จะใช้ไฟฟ้าไปประมาณ 90 บาทนะครับ หรือตีเป็น100นี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้นทุนเนี่ย ผมจะอยู่ที่ 90 บาท ถึง 100 นะครับ ถ้างั้นต้นทุนผมนะครับ ตีคร่าวๆตีเผื่อๆเลยนะครับ ผมก็จะมีต้นทุนอยู่ 100 บาทนะครับ ถ้าหักจากรายได้ทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็น 652 บาทนะครับ ก็เป็นไอเดียคร่าวๆนะครับ ว่าระหว่างที่หลังจากเลิกงานนะครับ ถ้าใครอยากจะวิ่งกี่ชั่วโมงก็แล้วแต่นะครับ บางคนก็อาจจะวิ่งถึง 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง แล้วแต่พลังเลยครับ หลายๆ ครั้งผมก็วิ่งยาวต่อไปนะครับ ซึ่งจริงๆ วันนี้ก็คิดว่าจะวิ่งต่อนะครับ แต่ว่าตอนนี้หิวแล้วครับคงต้องแวะหาของทานนะครับ ว่าจะทานอะไรดีนะครับ ในปั๊มตอนนี้ก็มี KFC อยู่ อาจจะทานง่ายๆนะครับ KFC แล้วก็พักเติมพลังแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นไอเดียนะครับ ผมมองว่าผมก็เป็นมือใหม่เหมือนกันนะครับผู้วิ่งไม่นานนะครับเผื่อใครที่ยังไม่มีข้อมูลนะครับ อยากจะทราบข้อมูลแล้วก็ลองมาวิ่ง Grab ดูนะครับว่าในการวิ่งนะครับมันจะ เป็นยังไงนะครับ เบื้องต้นการวิ่งกี่ชั่วโมงจะได้เงินเท่าไหร่ในช่วงเวลาไหนเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ข้อมูลเรื่อยๆนะครับยังไงถ้าอยากทราบข้อมูลก็สามารถกดไลค์นะครับ กดติดตามไว้ได้นะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมรับฟังนะครับ ยังไงก็ขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะครับ หิวมากๆแล้วครับ ข้าวเย็นยังไม่ได้ทานเลยนะครับ ขอบพระคุณครับ